คุณผู้ชมไปติดตาม feedback ของประชาชน
อืม
ที่เขาได้รับเงินหมื่นในเฟสแรกกันค่ะ
ค่ะ
โดยหลังจากที่มีการโอนเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินดิจิทัล โดยเฟสแรกนะคะ โอนเงินเป็นเงินสดจำนวน 10,000 บาท และให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะ ซึ่งชาวเชียงใหม่กลุ่มที่ได้รับเงินแล้วก็ต่างแสดงความดีใจค่ะ บอกว่าจะใช้เงินให้อย่างคุ้มค่าที่สุด ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
โครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบาง สร้างความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจการใช้เงินหมื่นของประชาชน พบว่าส่วนใหญ่จะนำเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและต่อยอดธุรกิจ ที่ตลาดประตูเชียงใหม่ นางวารุณีตาสีติ๊บ แม่ค้าขายขนมจีนในตลาดประตูเชียงใหม่กล่าวว่า ดีใจมากที่ได้รับเงิน 10,000 บาท และจะนำไปซื้อวัตถุดิบมาทำขนมจีนขายเพิ่มขึ้น และคิดว่าจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
เจ๊ได้รับแล้วเจ๊ดีใจค่ะ เจ๊ก็ต่อยอดธุรกิจที่ขายของนี่แหละค่ะ ซื้ออุปกรณ์ที่ไว้ใช้ใน ขายค้าขายทุกวันก็คือมีพริก เตาแก๊สมีน้ำมันพืช แล้วก็สำรองส่วนหนึ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ไว้สำรองซื้อของสดๆทุกวันค่ะ อยากขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ที่ได้ให้เงิน มาต่อยอดธุรกิจทุกคนสามารถ ก้าวเดินได้ทุกๆคนเลย คือคนที่ตกงานสามารถก้าวได้ คนที่ ไม่มีอาชีพก็มีที่รองรับอาชีพ
ขณะที่นางสายสุนีสุวรรณประเสริฐแม่ค้าขายข้าวนึ่งกล่าวขอบคุณรัฐบาลที่มอบเงิน 10,000 บาทให้ ส่วนหนึ่งจะนำไปซ่อมแซมบ้านที่เสียหายจากน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ครั้งใหญ่ที่ผ่านมา ส่วนที่เหลือจะเก็บเป็นไว้ทุนในการหมุนเวียนค้าขาย
อ๋อ ก็คงไปต่อยอดธุรกิจน่ะค่ะ เพราะว่าแบบอย่างตอนประเดี๋ยวนี้ช่วงน้ำท่วมพอดีเนาะ อะหยังมันก็เสียหายเยอะแยะมากมายอะกะ แล้วก็เพื่อไปเป็นทุน อย่างเราค้าขายอิหยังเราก็เอาไปลงทุนตรงนั้นแหม แบบแบ่งสรรปันส่วนไปค่ะ มัน เราก็คงจะบอกบ่ได้ว่าอันนี้เราซื้อหยังพ่องพ่อง ราคาเท่าใด เพราะมันกำหนดราคาบ่ได้ว่ามันจะเราจะซื้อตรงนี้เท่าใดอย่างใดอย่างใดมันต้อง ถึงเวลามันต้องจับจ่ายใช้สายใช้สอยแต๊ๆก่อนแล้วมันถึงจะรู้ได้ว่ามันต้องใช้หยังพ่อง
ด้านนายนิดชมภูวัฒน์พ่อค้าขายผักสวนครัวบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเงิน 10,000 บาทที่ทางรัฐบาลให้ช่วยการต่อยอดการค้าขายได้ลดค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งค่าน้ำค่าไฟและหลานไปโรงเรียนรวมทั้งซื้อของใช้ที่จำเป็นในบ้าน
ขอขอบคุณรัฐบาลด้วยนะครับเนาะที่เป็นแจกให้กับคนที่ว่ากลุ่มเปราะบางที่ว่าคนที่ยากไร้เนี่ยที่ว่าบ่มีก็มีคุณค่ากับชีวิตของคนหลายๆคนเงินหมื่นเนี่ยมันก็มีค่านักอยู่ ถ้าเขาจ้างใจมันเนาะจ้างแบ่งสัดปันส่วนมันก็ใจได้อยู่ใจได้จะนักอยู่ ช่วยให้ ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นนักอยู่ก็ขอบคุณรัฐบาลด้วยครับที่เป็น ชัดแบบจัดมาให้ได้ครับเนาะทำให้ได้ขอขอบคุณครับ
จากนโยบายของรัฐบาลด้วยการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นกลไกการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยกลุ่มเป้าหมายแรกเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย และมุ่งเน้นผู้ค้ารายย่อย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างรายได้อย่างทั่วถึงตั้งแต่รากหญ้า และยังทำให้ประชาชนมีทางเลือกในการใช้จ่ายมากขึ้น ทั้งการบริโภคสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ทำให้ประชาชนมีรายได้และมีชีวิตที่ดีขึ้น ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน